สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็มาเจอกันอีกเช่นเดิมนะครับผม กับเพจ เจ้าชายขายรถนะครับ ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับสายลุยอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Ford Ranger นะครับ สติกเกอร์เป็น Wildtrak นะ แต่คันนี้เป็นรุ่น XLT นะครับ XLT ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม แต่คันนี้เหมาะสำหรับสายลุยนะครับ สายลุยนะครับ เขาบอกไว้เลยว่านะฮะ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ ทั้ง XLT ทั้ง XLS นะครับ ก็สติกเกอร์ ติด แบบว่า ชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งที่เรามาใส่นะครับ ปกติรถคันนี้นะเป็นรถเดิมๆนะฮะไม่มีชุดแต่งนะครับ เราก็เอามาจับใส่แต่งเติมนิดแต่งเติมหน่อย <coughs> นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ รถคันนี้ ภายในนะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะเป็นเบาะกำมะหยี่แอร์แบ็กคู่หน้านะครับพวงมาลัย multifunction ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เนี่ยนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่คือมุมกว้างของรถคันนี้นะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดรถโปรโมชั่นนะครับ เราไปดูด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่งให้ดูว่าโปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้างนะครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะเป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้รถวิ่งอยู่ที่แสนสองนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับรถวิ่งแสนสอง นะครับ อ่าใช่รถวิ่งแสนสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่ารถคันนี้ สภาพเป็นยังไงนะครับ ฝากระโปรงนะครับจะเป็นโช้คสปริงนะฮะ โช้คสปริงนะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะน็อตไม่มีขยับ คานเดิมซุ้มเดิม นะครับคานเดิมซุ้มเดิมได้เดิมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าและหลัง นะฮะ เครื่องแห้งนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องแห้งไม่มีเยิ้ม นะครับผม อ่า ถูกใจไหมล่ะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วย คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันนะฮะ ส่วนลูกค้าติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะครับ ก็ดาวน์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรดาวน์ หนึ่งแสน นะฮะ ส่วนโปรโมชั่นของเราก็มีฟรีจัดฟรีโอนนะครับฟรีภาษีพรบฟรีประกันนะฮะ แล้วก็เรามีบริการหลังการขายให้อีกหนึ่งปีให้อีกสองปีเลยนะครับบริการหลังการขายนั่นก็คือ รับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายการนานถึงสองปี นะครับมีบริการฉุกเฉินให้อีกยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับมีซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ นะครับซ่อมอู่ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ ส่วนของแถมของเรานั้นนะครับก็มี น้ำมันเต็มถังนะครับกล้องติดหน้ารถนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะฮะ ขัดสีตรวจเช็คสภาพความพร้อมก่อนปล่อยพร้อมเสื้อหลังคุณรถสวยนะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากจะมาลองขับลองดูนะครับ ก็มาที่ลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะครับส่วนเบอร์โทรและลิงก์เพจผมจะอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอจบ คลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ